ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ พี่เมย์สาธิตวิธีการถักด้านหน้าฝั่งซ้ายมือ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วหน้าตาชิ้นงานออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ ความสูงวัดจากจุดที่เราใส่ marker ที่มันตรงกับตอนที่เราลดอันแรกก็คือลด5นับขึ้นมาทั้งหมดนะคะ จะเท่ากับฝั่งทางด้านขวามือที่เราใส่ marker สีชมพูไว้ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อตรงหัวไหล่ โดยที่ไม้นิดยังค้างอยู่ ดูรายละเอียดข้างในคลิปได้เลยนะคะ วิธีถักด้านหน้าซ้าย สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อนิตติ้งลายพื้นฐานคอวี ข้างหน้าจะเป็นลายเปีย รหัสคลิปคือ VE007 EP นี้เป็น EP 5 ข้อมูลใน EP 5 นะคะ เราจะมาถักคอด้านหน้าอีกข้างหนึ่ง EP 4 เราจะเป็นด้านขวานะคะ EP 5 เป็นด้านซ้าย จุดที่เราพักไว้เราปลดเอาห่วงนี้ออก จุดที่พักเนี่ยค่ะ พอปลดออกเสร็จแล้วเอาหัวแม่นิดใส่ อีกหนึ่งอันนะคะ จะมีไม้นิดกับเคเบิล ห่วงตรงกลางเราไม่ถักเราฝากไว้แบบนี้ เราจะเอาไว้เก็บคอแหลม ลักษณะชิ้นงานตอนก่อนจะเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้ เวลาเราลดนะคะ มันจะลดตรงกันข้ามกับด้านขวา ด้านขวาเวลาลดมันจะลดจากรักแร้นะคะ แล้วก็ลดข้างหน้า แต่ด้านนี้ด้านซ้าย มันจะเริ่มลดจากด้านหน้าก่อน แล้วถักจนจบแถว ลดตรงจุดที่เป็นรักแร้เราจะลดด้านผิดคือด้านเพอ จะลดด้านเพอเฉพาะจุดที่เป็นการลด5ลด3ลด2ลด2ลด2พอมาถึงลด1นะคะ มันจะลดด้านหน้าพร้อมกันกับข้างหน้า ตั้งแต่ที่เป็นลด1ตัวนี้ มันจะลดข้างหน้าโดยที่ลด1ครั้งแล้วเว้น1ชุดแรก5แถวตรงนี้นะคะ มันจะลดไปพร้อมๆกันกับรักแร้ แนวที่ลดก็จะเป็นแบบนี้ ตรงรักแร้นะคะ ลายที่ใช้ลด มันจะลดตรงที่เป็นลายเพอข้างหน้าลายที่ลดมันจะเป็นการถัก SSK นี่นะคะ เหลือปลายวางไว้ด้านหลัง เอามือจับไว้ จุดที่มันจะลดมันยังไม่ได้ลดตรงนี้นะคะมันจะลดลายที่ต่อจากตัวเพอ ส่วนตัวนี้เราถักของเราปกติแล้วอย่าลืมว่ามันจะต้องใช้ตัว marker หนึ่งตัวที่ยัง mark ไว้ ตัว marker จะ mark 2ตัวนะคะตัวนี้ที่เป็นสีเข้มเนี่ย จะ mark เพื่อนับแถว ครบแถวที่7พอแถวที่8เราจะบิดเปีย แต่ marker ตัวนี้สีม่วง มันจะ mark เพื่อให้รู้ว่าเป็นแถวแรกที่เราจะทำการลด เพื่อที่เวลาเราถักไปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนับ หรือจะใช้สายวัดวัดนะคะจากจุดนี้ถึงหัวไหล่ ตรงนี้ถ้าเป็นลาย purl เราก็ถัก purl นี่นะคะห่วงแรก พอถัก purl เสร็จแล้วปลดห่วงนี้ออกมา ไหมยังจับไว้นะคะทางนี้ ตอนที่ต่อให้ระวังไหม แล้วก็ข้างบนลายเปีย เราจะถักนิด ตรงนี้เราก็ถักนิด ตอนที่เราบิดเปียนะคะเราก็แบ่งเลย เหมือนกับฝั่งทางด้านขวามือ มันจะถูกคั่นลายด้วยลาย purl พอลาย purl เสร็จแล้วเราจะเริ่มลดลายที่ใช้ลดตัวนี้นะคะมันจะลดเอียงจากด้านขวาไปด้านซ้ายเพราะฉะนั้นมันจะต้องบิดก่อน slip slip แล้วหัวไม้นิดนี้นะคะย้อน นิดสองห่วงนี้เข้าด้วยกัน SSK จุดที่ไม่มีการลดเราถักเหมือนเดิม ลายที่เราใช้ลดนะคะมันจะเอียงแบบนี้ ถักไปจนถึงรักแร้ พอเราถักจนสุดตัวนี้แล้วนะคะตรงรักแร้ด้านซ้ายนะ เคเบิลเส้นนี้มันจะหลุดออกมาเราย้ายไม้นิด กลับไปใส่เคเบิลอีกข้างหนึ่ง ตอนนี้เคเบิลก็จะใช้แค่เส้นเดียวค่ะ เป็นเส้นสั้นก็ได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ซีเรียสนะคะเป็นเส้นสั้นเส้นยาวใช้ได้หมด ถ้าเส้นสั้นมันก็จะไม่เกะกะเวลาเราถัก แล้วก็ฝั่งทางด้านรักแร้ ตัวนี้เราจะลดนะคะ เราจะลดตัวนี้ ลด5แถวนี้ลด5แถวต่อไปเราถักวนกลับมามันจะลด3ลด2ลด2ลด2มันจะลดเหมือนกัน วิธีลดนะ ลดด้านเพอ เราก็ต้องถักเพอก่อน ถักเพอตัวที่1ถักเพอตัวที่2แล้วเราจะยกทีนี้เวลาเราจะยกเนี่ยเส้นนี้มันขวาง เราก็ปัดไปข้างหน้า ยกห่วงใน ข้าม ถักเพอ2แล้วนะคะ3 4แล้วก็5จุดที่ไม่มีการลด เราก็ถักเพอ ถักเพอวนมาจนมาถึงจุดนี้ตรงไหนที่เป็น knit ถัก knit ตรงไหนที่เป็น purl ถัก purl ค่ะจนจบแถว ด้านโชว์งานนะคะแถวต่อไป เราจะลดตรงที่เป็นคอแหลมก่อนนะ หลังจากที่เราถัก ตัวนี้เป็นถัก purl ถัก knit ทั้งหมด8ตัวนะคะลงไปบนลายเปียตัวนี้นะ แล้ว ต่อด้วยลาย purl เราจะลด จุดที่อยู่หลังลาย purl ตัวนี้ค่ะช่วงแรกช่วงที่เราลด5 3 2 2 2เราจะลดหน้าตัวนี้ทุกแถวก่อน นะคะเราสลิปก่อนนะสลิป สลิป ย้อน พอย้อนเสร็จแล้ว K2 together S S K พอเรา S S K ตัวนี้เสร็จแล้วถักไปจนถึงสุดท้ายวนกลับลด3นะคะพอลด3เสร็จแล้วถักวนกลับมาถักเปียอย่าลืมนะว่าต้องดูตัวนี้ด้วยว่ามันได้กี่แถวแล้วถึงจุดที่มันต้องบิดเปียเราก็บิด เราก็จะลดไปเรื่อยๆลด5ลด3ลด2ลด2ลด2ค่ะ ส่วนทางนี้ เราก็ลดไปเรื่อยๆนะคะ SSK 5 ครั้ง เรามาดูแถวที่จะต้องบิดเปียนะคะ ตรงนี้เราก็ถักเพอ เปียมันจะเป็นการบิดจากขวาไปซ้าย เพราะฉะนั้นจำนวนห่วง4ห่วงมันจะถูกพักด้านหน้างาน มันจะกลับด้านกันกับชิ้นด้านขวานะคะ ถักนิดไป4ห่วง 1 2 3 4 4ห่วงเสร็จแล้วดึงตัวนี้ขึ้น แล้วหมุน บิดเปียนะคะ 1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4พอเราบิดตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ marker เราย้ายขึ้นไปรอด้านบนเลย นับแถว จุดไหนที่เป็น purl เราก็ถัก purl พอถัก purl เสร็จแล้วนะคะ แถวนี้จะเป็นแถวที่ตรงกับ ตัวที่เป็นแขน คือ ลด2นะคะลด5ลด3ลด2เพราะฉะนั้นตรงนี้ S S K แล้วเราก็ถักนิดไป ถักนิดไปจนสุดตอนวนกับ ลด2แนวที่เราลดนะคะ ตรงที่เป็นรักแร้ลด5ลด3ลด2ลด2ลด2ฝั่งด้านหน้า จะเป็น SSK ทั้งหมด5ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5พอพ้นจากจุดนี้นะคะ ฝั่งทางที่เป็นลดคอจะลด1ครั้งแล้วเว้น1ชุดลาย ส่วนทางด้านนี้ จากเดิมที่เราลดด้านเพอมันจะเป็นการลดใต้รักแร้ฝั่งด้านถูก เรามาดูทางนี้ก่อน จุดที่เป็นลายเปียเราก็ยังถักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังนับแถวเหมือนเดิม นับจาก marker ตัวสีชมพู ตรงนี้เป็นลาย purl ตรงนี้จะเป็นลายนิดนะคะ นิดจะถักทั้งหมด8ตัว อยู่ข้างบนของลายเปีย แล้วเวลาเรานับนะคะ นับจากตัว marker สีชมพูนะว่ามันกี่แถวแล้ว เราถัก7แถวเราถึงจะบิดเปีย คั่นด้วยลาย purl ปกติตรงนี้มันจะต้อง SSK แต่อันนี้เรา ยังไม่ลด ถ้าเรายังไม่ลดเราก็ถักนิดปกติ สำหรับการลดจุดที่เป็นคอนะคะ แถวนี้ไม่ลดถักวนไปจนสุดนะคะ วนกลับมาเป็นลาย purl แล้วถึงจะมาลด อันนี้คือเว้น1ชุดลาย แต่ฝั่งด้านนี้2หลักสุดท้าย เดี๋ยวเราจะต้องลดค่ะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นการลด1เราจะลด1ตัวนี้ทั้งหมด3ครั้ง กับฝั่งด้านนี้นะคะ ตรงที่เป็นการลดใต้ท้องแขนนะคะ เราจะถักมาเรื่อยๆ จนมาถึง2ห่วงสุดท้าย ลายที่ใช้ลดจะใช้ K2 Together นิด2ห่วงเข้าด้วยกัน แล้วมันจะลดอย่างนี้ จากซ้ายไปขวา พอลดจากซ้ายไปขวาเสร็จแล้วฝั่งด้านเพอเราถักวนกลับ พอถักวนกลับมานะคะ กลับมาด้านนี้ มันถึงจะมาลด SSK ตรงด้านหน้า ส่วนตรงที่เป็นรักแร้ มันจะลด1ทั้งหมด3ครั้ง อันนี้เป็นครั้งที่1เรามาดูแนวที่เราถักลดนะคะ เอาดูด้านข้างก่อนนะ ด้านข้างตรงนี้เป็นรักแร้นะคะ ตรงนี้ที่เป็นจุดที่เราลด5ลด3ลด2ลด2ลด2แล้วก็ลด1ทั้งหมด3ครั้ง ตรงนี้มันลดปกติตามแนวที่เราลดชิ้นหลัง มันจะแตกต่างกับด้านขวามือก็ตรงด้านหน้า ด้านหน้านะคะ เราจะมีการลดทุกแถวพร้อมกับที่ลดด้านข้างเนี่ยอยู่5ครั้ง จุดนี้นะ1 2 3 4 5อันนี้เป็นการลด SSK ลดด้านฝั่งนี้ก่อน พร้อมกับลดด้านนี้ นะคะ ด้านนี้จะลดด้านเพอ พอมาถึงแถวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะลดเฉพาะด้านที่เป็นด้านถูกช่วงแรกนะคะ จุดเนี้ย5 3 2 2 2จะลดด้านผิด พอต่อจากตรงนี้ขึ้นไปมันจะลดเฉพาะด้านถูก และจะมีการเว้น1ช่วง ให้คุณดูลายตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ถ้ามันไม่เว้น มันจะต่อกันเลยเห็นไหมคะ พอเรารวบเสร็จแล้วถัก1แถวแล้วก็รวบ1แถวแล้วก็รวบ แต่ถ้าเราเว้นปุ๊บ มันจะเว้นขึ้นมา1 2 3แล้วถึงจะรวบ1 2 3แล้วถึงจะรวบ ก็คือเว้น1ช่วง พอเรารวบตัวนี้เสร็จแล้ว ถักวนไปจนถึงตรงซ้ายนะคะ ถักวนกลับมา ถักอีกรอบหนึ่งแล้วถึงจะมารวบ SSK เราก็จะลดตรงนี้ไปเรื่อยๆ แต่ด้านข้างตรงนี้ถักตรงขึ้นไปอย่างเดียวนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องระวังก็คือต้องนับจำนวนแถวโดยที่ใช้ marker ตัวนี้ช่วยความจำ พอถึงแถวที่8เราก็จะบิดเปีย อย่าลืมนะคะว่าเปียยังต้องบิดอยู่ ตอนนี้เราก็ลดต่อไปเรื่อยๆ จนความสูงเท่ากับชิ้นที่เราเพิ่งลดมา อย่างแรกเราจะต้องลดให้ด้านบนเนี่ยเหลือแค่18ห่วงนะคะ ลดไปเรื่อยๆก่อนนะ จุดนี้ที่เราเห็นอันนี้ค่ะ ถ้ามันมีเว้นเห็นไหม พอมัน SSK เสร็จแล้ว เว้น 1 2 3 แถวนี้ค่ะ แถวต่อไป ถักรวบมาแล้วก็มาลด SSK 2ห่วงนี้ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จุดที่มันจะลด SSK นะคะ อันนี้เรารวบไปแล้วนะคะ รวบไปแล้ว แล้วก็เว้น3แถว 1 2 3 แถวนี้เป็นแถวที่4 แถวที่4 เราก็จะ SSK SSK ก็คือ slip slip ย้อนกลับมา นิด2ห่วงเข้าด้วยกัน ลายมันจะเอียงจากขวาไปซ้าย แล้วเราก็ถักไปจนสุดแถว ด้านซ้ายมือ ถัก purl วนกลับ ถัก knit อีกรอบหนึ่ง ถัก purl วนกลับ แล้วเราก็รวบ SSK ถักไปเรื่อยๆ ต่อการรวบ1ครั้งห่วงจะหายไป1ห่วง แล้วเราอย่าลืมนับตัวนี้ด้วยจำนวนแถวที่เราจะต้องรวบเปีย เวลานับนะคะ แถวที่ใส่เนี่ยเป็นแถวที่1 2 3 นี่นะคะ 1 2 3 อันนี้เป็นแถวที่4 พอครบแถวที่7 แถวที่8 เราก็จะบิดเปีย ถักไปเรื่อยๆ จนจำนวนห่วงเหลือ18ห่วงค่ะ พอได้ครบ18ห่วงเสร็จแล้ว ถ้าความสูงยังได้ไม่เท่ากับชิ้นขวามือ เราก็ถักตรงขึ้นไป ความสูงของชิ้นงานตรงนี้นะคะ นับจากจุดที่เราใส่ marker นับตามหลักขึ้นมาทั้งหมดจะได้70เท่ากับคอด้านฝั่งทางขวามือ ตอนนี้คอหน้าคอหลังเราเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ EP ต่อไปเราจะเชื่อมต่อตรงหัวไหล่ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามทั้งหมด พี่เมย์จะมีเขียนไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ